วันนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Punch Skibidi friend ในเพื่อนเราเพื่อนใน friend เราใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาเป็น Skibidi ต่อยหน้า Skibidi ต่อยหน้าเพื่อน อื้อนี่ นี่แน่ <laughs> มีทำหน้าด้วย อ๋อจริงด้วยฮะ friend ในอันนี้นะฮะ มีเปลี่ยนหน้าด้วยอะเหมือน map ต่อยกำแพงเลย แต่มี Skibidi อยู่ อื้อนี่นี่เบคอน ต่อยซะ ต่อยซะเรามาอยู่ในส้วมทำไม ฮะ ตรงนี้สิบ win คือ map อย่างนี้ก็ก็ทำง่ายดีนะ เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ มีกำแพง มีทางแล้วก็ปลดล็อกด้วยด้วย win หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ คือ map แบบ simple มาก แต่ว่ามันก็ดูเป็น map มันก็เล่นได้ แล้วแต่ว่าจะ create ยังไง อ่ะ มาต่อยต่อ Skibidi นี่ ลงไปซะ ลงไปซะ อ่ะทำไมไม่เปลี่ยนหน้า อ๋อ หน้าเป็นอันนี้ใช่ไหม เป็นแบบ dynamic หน้าก็เลยไม่เปลี่ยน ต้องเป็นหน้าแบบหน้าธรรมดาถึงจะเปลี่ยนได้ ปลดล็อกสัตว์เลี้ยง ตรงนี้ Robux แล้วก็หนึ่ง win อ๋อ คือต่อยไปแล้วจะได้ win เอา win มาซื้อตรงนี้ แล้วก็ใช้ win ในการผ่านด่าน อ่ะ มันก็ simple มากเลยนะฮะ ธรรมดามาก ไม่มีอะไรซับซ้อน เก็บ win มาซื้อสัตว์เลี้ยง เก็บ win มาปลดล็อกด่าน อยู่ที่ว่าจะเอาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในการเล่น อือฮึเรียบร้อยหนึ่ง win มาหนึ่ง win ก็มาเปิดสัตว์เลี้ยง เปิดได้หนึ่งตัว น้องแมว เฮ้ย มีความคล้าย มีความคล้าย น้องแมวนำโชค epic มีกี่ระดับ มีห้าระดับ ตรงนี้ที่ฝึก ฝึกต่อย อ๋อ โอเค ต่อยตรงนู้นไม่ได้พลังหมัด ได้แค่ปลดล็อกทางใช่ไหม หมัดเดียวฮะ ตอนนี้ อืมอืมอันนี้คือ account ที่ใช้ฟาร์มเพชรซิมนะฮะ account ฟาร์มเพชรซิมทั้งนั้น ช่วงนี้พักงานอยู่ เพชรซิมไม่ค่อยมีอะไรให้ฟาร์ม แบบอ้าวเจ้าตัวเล็กไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเหมือนกัน เออ ว่าไปแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปวิ่งเล่น คิดถึงนายคิดถึงนาย ไม่ได้ออนไลน์นานยูสเกะล่ะยูสเกะไม่มาให้ต่อยเหรอ มาให้ต่อยหน่อย เริ่มต่อยยากแล้ว <laughs> นี่เจ้าฮักกี้ลูฟี่ limited time ลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยัง สี่ร้อย Robux เลยนะ อ่ะ มาสักตัวแล้วกัน เจ้าแมวคูณ สองจุดสาม ลูฟี่คูณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ใส่ได้ สามตัวฮะ อันนี้คือโดมินัสเคลมฟรีได้ หรือว่าซื้อด้วย Robux แปดร้อย Robux อันนี้ยังเคลมไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ลูฟี่ ต่อยหนึ่งหมัด เจ็ดร้อย กว่าครับ ตามจำนวนคูณ ตอนนี้ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่ง แต่ว่าจำนวน win มันน้อยอ่ะ จำนวน win ที่ได้มันน้อยมันคูณจำนวน win ด้วยไหมสัตว์เลี้ยง ไม่คูณนะ แล้วจะฟาร์ม win ยังไง สิบ win ก็คือต้องต่อยสิบรอบใช่ไหมถึงจะได้ อ่ะหมัดเดียว หมัดเดียวรู้เรื่องสิบรอบ มี auto auto punch ไม่ต้องต่อยเอง claim gift อันนี้พลังหมัด พลังหมัด จำนวน win อ้าวสิบ win พอดีเลย แล้วก็นี่ โบคู โอเคมาแค่นี้ก่อน เอ้า warp มาเองเลยเหรอ โซนที่สองที่ได้มาใหม่คือโบคูนะฮะ คูณสี่ เยอะกว่าเจ้าแมว นิดนึง แล้ว rebirth rebirth สัตว์เลี้ยงน่าจะยังอยู่แต่ว่าทุกอย่างน่าจะเริ่มใหม่ คูณสิบทุกอย่างใช่ไหม เป็นการคูณ เก็บ win ก่อน เก็บ win ก่อน เก็บสัตว์เลี้ยงก่อน ผมว่าผมน่าจะผ่านได้นะตรงนี้ ไม่ยาก มีอีกประมาณห้าโซนนะครับ ห้าหกโซนตรงนู้น ต่อยไปเรื่อยๆ ต่อย Skibidi เพื่อนเรา ตรงนี้ใช้เท่าไหร่ห้าสิบโอ้ห้าร้อย win โอ้ win ยังอยู่ฮะ อ่า rebirth ไปถ้าอย่างนั้น อ๋อ ยังอยู่โซนเดิมด้วย แต่พลังหมัดหาย อ่า ต้องฝึกพลังหมัดใหม่ โอเค อ่า ฝึกไม่ยาก rebirth ได้แล้ว rebirth อีก อืม คูณยี่สิบอ่ะ มาดูฮะว่าจำนวน win เพิ่มขึ้นไหม คูณหรือเปล่า เรามีอยู่หนึ่งร้อยตรงนี้ได้แค่สิบอ่า ไม่คูณครับ เท่าเดิม อ๋อห้าสิบเหรอ อ่าโอเค ผมนึกว่าได้สิบ ห้าสิบก็ ฝึกต่อยก่อนแป๊บหนึ่ง ยังช้าอยู่ auto train ไป ฟรีหมดเลย auto train อันนี้ สองพัน อันนี้เท่าไหร่ เท่ากัน แสดงว่า rebirth เนี่ยคือคูณอันนี้อย่างเดียวฮะ พลังหมัด คูณพลังหมัด ไม่คูณจำนวน win นะฮะ นี่ น่าจะง่ายขึ้น รับรางวัลมา เป็นน้ำยา อ๋อ มี boost ด้วย มี boost อันนี้คือ boost power ฮะ อันนี้ boost จำนวน win อ่ะ เอามา สามสิบ นาที มายูสเกะ เบคอน ฮักกี้ห้าร้อยแล้วไปเลยครับ เอ้า warp มาเองเลย ถึงปุ๊บ warp มาปั๊บ สัตว์เลี้ยงตรงนี้ใช้ สองร้อยห้าสิบ win ผมฟาร์มอันนี้ก่อน ฟาร์มพลังหมัดก่อน หมัดละ เจ็ดพันแปดร้อย ฮะ สักล้านหนึ่งดีไหม สักล้านหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปต่อย หมัดเดียว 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 อ๋อ พลังหมัดก็เท่ากับพลังอันนี้ฮะ ที่เราต้องต่อยครับ เออ ก็ดูง่ายดีนะ ไม่ต้องคูณให้เยอะ หนึ่งล้าน สามล้านก็ต่อยสามที เจ็ดล้านก็ต่อยเจ็ดทีอะไรอย่างเงี้ย อืมยูสเกะมานั่งเข้าส้วมอยู่ตรงนี้นี่เอง หายไปนานนี่เรา ได้เป็น common เจ้าเสือ common ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสักตัวหนึ่งมา Robux แพงขึ้นหรือเปล่า เสืออีกแล้ว ใช่ Robux แพงขึ้นฮะ โซนนี้ร้อยห้าสิบ โซนนี้สี่ร้อย โซนต่อไปเท่าไหร่ สี่ร้อย มีขายทุกโซน อ่า นี่ แล แล เจ้า dragon สี่จุดสี่ เองเหรอ เราต้องการกี่ win ตรงนี้ สองพันห้าร้อย win ฝึกแป๊บหนึ่ง หรือว่า rebirth ก่อน rebirth อ่ะ rebirth ไป rebirth จำนวนคูณตอนนี้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ rebirth ครับ ถ้าเพชรซิมมีระบบ rebirth มันจะเป็นยังไง คือปลดล็อกโซนทั้งหมด แล้วก็อาจจะต้องแบบเปิด mythical ให้ได้ทุกโซน ทุกตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ rebirth แต่พอ rebirth แล้วอัตราการเปิดจะได้ง่ายขึ้นเยอะขึ้น ก็เป็นไปได้นะ ระบบ rebirth ในเพชรซิม สัก เจ็ดล้านนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปต่อย rebirth มันต้องหลายรอบ พลังแค่หมื่นเดียวเองเหรอ จาก เจ็ดพัน โอเค เจ็ดล้าน ไป เราต้องการ สองพันห้าร้อย win ต่อยเลยต่อยเลย อย่างละหมัดอย่างละหมัด อืม สบายสบาย spin ได้แล้ว อ๋อเป็น egg อือฮึ epic alien พลังเท่าไหร่ พลัง <laughs> คูณหกคูณพลังหมัดนะฮะ ไม่ได้คูณจำนวน win เพราะฉะนั้น win เท่าเดิม อ้าวเปลี่ยนโซนแล้วเหรอ เปลี่ยนโซนแล้ว ผมก็ยังผ่านง่ายอยู่ดีฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ win ต่อไป หมื่นห้าพัน อ่ะ เราจะผ่านหมดไหมตรงนี้อีกสามโซน แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ โอ พี โดมินิก โดมินัส นี่ อุ้ย ตัวสูงสุดก็ใช้ได้นะ แต่ต้องเล่นอีกชั่วโมงครึ่งฮะ เป็นอะไรเนี่ย โบชิโร่ โบชิโร่มาจาก มาจากไหน อนิเมะเรื่องอะไร เราได้มาใหม่เมื่อกี้คือ โดมินิก โดมินัส คูณ หกจุดห้า ดีกว่าหน่อยนึงฮะ เล่น สิบแปด นาทีได้หมุนรอบหนึ่งฮะ คือได้แน่ๆสัตว์เลี้ยงเนี่ย สิบแปด นาทีได้ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่รอก็คือซื้อด้วย Robux แต่ก็เหมือนเดิมเป็นสี่ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มโชค เหลืออีกสองโซน โซนนี้ต้องสิบ rebirth เราแปด rebirth ได้เลยครับได้เลย สัตว์เลี้ยงล่ะ สัตว์เลี้ยงตรงนี้ พลังเท่าไหร่ หลักสิบเดียวแล้วมั้ง แลเจ้าแมว คูณเท่าไหร่ครับ เจ้าแมว คูณสิบสี่นี่ไง เออ ตรงนี้ดีกว่า อือฮึเจ้าแมวอีกแล้ว ผมว่าสัตว์เลี้ยงที่ตู้ที่เป็น Robux เนี่ย น่าจะสู้ลูฟี่ไม่ได้ เพราะว่าลูฟี่นี่คือลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามตัว ใส่เป็นลูฟี่ทั้งหมด สามตัวนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสามนะฮะ มัดละเท่าไหร่ มัดละ ห้าหมื่น ครับ อ่ะ โอเค สิบแปด ล้าน วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย โอ้โห เปลี่ยนโซนให้แล้วฮะ มาโซนนี้ สิบสาม rebirth โซนต่อไป ต้อง rebirth อีก อ่ะ ผมว่าฟาร์ม rebirth ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เพิ่มพลังการต่อยไปด้วย สัตว์เลี้ยงน่าจะสู้ไม่ได้แล้วมั้ง ใช่ไหม สัตว์เลี้ยงน่าจะไม่ถึงร้อยนะฮะ เอาเปิดสักตัวแล้วกัน เก้าพัน โอ้โห เยอะมาก แต่ว่าใช้แค่ rebirth ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำนวน win ก็ไม่เป็นไร อืม มาดูหน่อย rare นะฮะ pumpkin rare pumpkin สามสิบสองเลยเหรอ แต่ไม่ถึงร้อยฮะ สู้ลูฟี่ไม่ได้ ลูฟี่ก็ต่อยไป โอเค สุดท้าย สิบสาม rebirth แล้วก็ฟาร์มพลังหมัดสักหน่อยนะฮะ สัก สามสิบ ล้านน่าจะได้ โซนสุดท้ายแล้ว อ๋อ ฟาร์มตรงนี้เลย ได้เยอะกว่า โซนนี้ โอ้ เป็น billion เลยเหรอ โอ้ เป็น billion เลย ต่อยทีนึงได้แปดหมื่น โอ้ย อันนี้ยากเกิน คือไม่ใช่หนึ่ง billion นะฮะ ยี่สิบสี่ billion อันแรกเนี่ย ความยากแบบก้าวกระโดด คือต้องฟาร์มเยอะๆก่อนใช่ไหม ถึงจะไปอีกโซนหนึ่งได้ อันนี้ไปได้เลยไหม ไปไม่ได้ สิบหก rebirth เรื่อง rebirth ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือตรงนี้นี่แหละ ต่อยยาก เห็นไหมฮะ แทบไม่ลดเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ต้องฟาร์มนานเลยอันนี้ ต่อยจนเก่ง ต่อยจนแข็งแรง ต่อยจนแกร่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ